เหล่านักกินทั้งหลายนะครับหยิบช้อนหยิบส้อมแล้ววิ่งเข้ามาเลยเมื่อคุณหยิบช้อนหยิบส้อมมาที่นี่เลยครับครัวเจ๊ง้อ เจ๊ว่าไงฮะ
กลมกล่อม
ติดหวานแหละเราอะ
พอดีเป๊ะ
สวัสดีครับเสือร้องไห้กลับมาแล้วครับวันนี้พิเศษจริงๆครับเรามาในร้านที่ดังมากอาหารอร่อยราคาก็ไม่ได้ว่าถูกมากนะแต่คุณภาพนี่สุดยอดเลยอยู่ดีๆเขาลุกขึ้นมาทำ Buffet ครับ
อ้าว
อันนี้ไม่เรียกว่าท้าทายเรา
เหล่านักกินทั้งหลายนะครับหยิบช้อนหยิบส้อมแล้ววิ่งเข้ามาเลยทันทีเมื่อคุณหยิบช้อนหยิบส้อมมาที่นี่เลยครับครัวเจ๊ง้อ แล้วก็เลี้ยวขวาเป็นข้าวมันไก่ข้างๆนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะมาดีแล้วเกือบโดนแล้วนะมึงอ่ะขอคุยกับเด็กเรานิดนึงสวัสดีครับ
ว่าไงครับ
เอาไปแล้ว นั่งอยู่นาน
นั่งอยู่ตั้งนานนะครับจนกระทั่งเราเข้าไปยุ่งกับเขา
เป็นคนที่เอาใจยากจริงๆนะครับก่อนหน้านี้จะถ่ายเปิดก็ต้องเถิบขึ้นไปเถิบลงมาหลบเขาพอคุยกับเขาเขาก็ไปเลย
ไม่ตอนแรกเดินมาถูขาพวกเราด้วยนะถูไปถูมาพอชวนคุยปุ๊บไปเลยเนี่ยคือแมวเวลาที่เราต้องการเขาสนใจเขาเขาจะเอาอย่ายุ่งนะแต่พอเราอยู่เฉยก็จะแบบทำอะไรอ่ะ ว่าแล้วไปดูเลยดีไหมว่า Buffet เจ๊ง้อมีอะไรบ้างราคาเท่าไหร่ไป
มาที่โต๊ะจีนจำนวนของคนก็ต้องเป็นโต๊ะจีนด้วยวันนี้ครับเราชวนน้องๆของเรามาร่วมทานกันด้วยแนะนำตัวเองหน่อย
สวัสดีค่ะชื่อพลอยค่ะเป็นเลขาพี่เอสค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อออยใจค่ะเป็นครีเอทีฟอยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อทีค่ะเป็นครีเอทีฟค่ะ
สวัสดีครับชื่อเกตครับเป็น runner ครับ
แล้วนี่อะไรเนี่ย
ออยทำซาวค่ะ
อาม่าอาม่า
ฮะ ตี
จ๋า
ตบบ้องหูนะ
บอกก่อนนะว่าเวลาไปกินแบบคงจริงอ่ะกังนั่งแบบนี้กกดังมากเลยนะเวลานั่งปุ๊บมันจะเกิดอาการแล้วนะอาการที่หนึ่งคือไอ้นี่รู้ไหมหมวยลูกอัวเหนื่อยช่วงนี้ไปเป็นหมอนอนดึกทุกวันเลยอีเก่งได้เกียรตินิยมไงโอ้เก่งเออคุณเป็นไหมบ้านคุณโดนกดดันไหม
กดดันคือแบบเขาอาจจะไม่ถามถึงแต่ผมกดดันเองเพราะเดี๋ยวเขาต้องถามอยู่แล้วเออเรียนจบหรือยังไอ้ยาปีเจ็ดแล้วยังไม่จบ ให้ผมไม่ตอบยังไงบอกยังครับไอ้ยานี่อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ผมชอบบรรยากาศการกินกับครอบครัวจีนมากเพราะคุณจะเจออากีมอากงอาม่ามาแบบ
อบอุ่น
อากิมคืออะไรวะ
อากิมอยู่ฝั่งอากู
อ่า
อ่ะเริ่มจากอากูก่อนก็ได้อากูคือใคร
เป็นน้องชายของแม่น้าสาวเขาป่ะเรียกว่าอะไรเขาเนี่ย
เออช่างเหอะเรียกทุกคนว่าญาติแล้วกัน
เอามาดูอาหารหน่อยมีอะไรบ้าง
เริ่มจากเมนูก่อนครับท่านผู้ชมการกลับมาอีกครั้งของเมนูเล่มแดงของ HUNGRY HUB ซึ่งแจ้งก่อนมันอาจจะเหมือนว่าเขาสปอนเซอร์เราแต่ว่าเราไม่ได้รับเงินมาแม้แต่บาทเดียวคือ HUNGRY HUB อ่ะเขาเป็นแอปที่เอาร้านที่ไม่มี Buffet แต่จัดเซตให้เป็น Buffet ซึ่งครัวเจ๊ง้อก็เหมือนกันโดยที่ครัวเจ๊ง้อเนี่ยเขามีสองราคาครับหกร้อยเก้าสิบแล้วก็แปดร้อยเก้าสิบเมนูข้างในไม่เหมือนกัน
ใครอยากกินจองก่อนนะไม่ใช่ walk in มาแล้วได้นะ
ต้องจองก่อนต้องจองก่อน เมนูแรกมาแล้วถูกใจเอ็ดดี้แน่นอนผัดโงก๊วย ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นบ้านคนจีนเลยเนี่ยตอนผมเด็กๆเลยนะต้องรออาม่ากินก่อนนะ
พูดถึงประเพณีเฉย
คุณโตแล้วคุณโตแล้วคุณโตแล้ว
ตรงนี้ไม่มีอาม่า
ตำหนักคุณถูกต้องเพราะคุณโตสุดในโต๊ะนี้คุณต้องเปิดก่อน อร่อยอ่ะโดยรวมอันนี้อร่อยเลย
ผ่านวัดกันที่แปะก๊วยเลยไม่ขมผ่าน
ขึ้นที่นี่อร่อยมากต้องกินเลยเอ็ดดี้
อืม
แน่นแน่นเด้งเด้งเลยอร่อย
แน่นมากเลยอ่ะเต็มคำสุด
ๆนี่คือออเดิร์ฟนะครับนี่คือกุ้งลวก
อยู่ใน Buffet เหรอ
อืม
อยู่ตัวไหนหกร้อยเก้าสิบหรือแปดร้อยเก้าสิบ
หกร้อยเก้าสิบ
หกร้อยเก้าสิบหรอ
บ้าแล้ว
มีกุ้งลวก
จะทำอะไรอ่ะ
แกะแบบไม่ใช้มือ
แล้วทำไมไม่กินเข้าไปเลยทั้งตัวพี่
เหรอ มันกินเข้าไปทั้งเปลือกได้เหรอ
ก็ผมก็ลองดูเออมันก็กินได้เหมือนผมเคยเห็นใครสักคนเขาเคยทำผมเลยลองทำดู
คนคนนั้นเขาหิวมากหรือเปล่ามึงมึงได้ถามเขาก่อนเขาจะเอาเข้าปากป่ะ
ขนาดปูนิ่มพี่ยังกินทั้งเปลือกได้เลย
เออนัดปูนิ่มอ่ะชื่อมันก็บอกแล้วว่าปูนิ่ม <laughs> ทั้งเปลือก
ดีครับมันหวานดีอ่ะถ้ามาแล้วไม่ได้คิดอะไรมากก็คนละจานอ่ะกำลังดี
เดี๋ยวกูว่าถ้าคนละจานเนี่ยมึงต้องคิดเยอะเหมือนกันนะ และตอนนี้แป้งมาแล้วครับแสดงว่าเดี๋ยว
จู่จู่แปลกว่ะเดี๋ยวแป๊บนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แป้งที่นี่แปลก
ๆวงการนี้เราอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆนะเราต้องแบบทุ่มทุนกันขึ้นทุกวันทุกวัน
เป็นไงบ้างครับน้องไอกุ้ง
กุ้งเด้งเลยค่ะมีความแบบดึงๆหวานๆ
เออผมสงสัยจังเลยครับถ้าสมมติว่าคนมาแค่สองคนนะครับแล้วนั่งอย่างเงี้ยเวลาสั่งกุ้งจะมาแบบสิบยี่สิบตัวอย่างงี้ไหมฮะหรือยังไง
อาหาร Buffet เราเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งขีดค่ะเราชั่งน้ำหนักหนึ่งขีดก็ตกประมาณ หกถึงแปด ตัวแล้วแต่ตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ
และนี่คือผักบุ้งที่ดังมากของที่นี่ผักบุ้งฝอย
ผักบุ้งอะครับทำไมสีมันดีแบบนี้มีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่าฮะ
แช่น้ำแข็งค่ะ
โอ้
ค่ะเพื่อให้ความกรอบด้วยค่ะ
อืมอืมอร่อยจริงๆต่างกับผักบุ้งที่เราเคยกินทั่วไปการซ้อนกันของมันอะทำให้เราเคี้ยวแล้วมันกรอบอีกแบบนึงนี่คือสลัดกุ้งพันหมี่เหมือนกุ้งทอดครีมสลัดแหละแต่ว่าเอาหมี่กรอบมาพันอยู่ข้างนอก อืมอืม
กรอบมากมีกรอบกรอบจริงๆ
หมึกผัดไข่เค็มครับ
คนเราเนี่ยจะมีสองสายเนาะจะมีสายหมวดกับสายตัวส่วนมากคุณชอบกินอะไรครับบอกหน่อยดิ
กินตัวครับ
หนวด
อ่าผมกินไข่
โอเคครับ
ตอบตัวกับหนวดมันก็เหมือนกับชาวบ้านเขา
ปลาหมึกดีค่ะคือมันไม่ไม่แข็งอ่ะบางทีปลาหมึกถ้าเกิดเขาลวกนานไปแล้วมันจะมีความเหนียวแต่อันนี้มันยังมีความนุ่มๆอยู่
เออถ้ากุ้งสด
เมนูกุ้งเขาเยอะเหมือนกันนะ
เยอะ อืมอืมอันนี้ดี
จริงๆแล้วพล่าคืออะไรอ่ะ
มองไม่ชัดเหรอ
พล่ามัน อะไร
ขอชัดๆให้ท่านผู้ชมทราบอีกทีได้ไหมฮะพล่าคืออะไรครับผม
อาการที่มองไม่ชัดครับผม
อืม
คือผมก็รู้ว่ามันไม่ค่อยดีหรอกผมก็เลยแอบแอบเล่น ก็อย่าพูดดังสิ
พล่าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นของที่คล้ายยำแต่มักใช้เนื้อสัตว์แบบสุกๆดิบๆหรือแค่พอจะสุกเท่านั้นไปคลุกกับผักและเครื่องปรุงแบบยำแต่จะใส่ตะไคร้ใบมะกรูดและน้ำพริกเผา
ต่อไปอันนี้อะไรครับ
ยำหอยนางรมค่ะ
เอาละ
เป็นไงแนท
ผมขอจำไว้ในหัวก่อนแต่ผมอยากดูลีลาของน้องใหม่
เออ
จริงๆก็คือการปัดให้น้องทำงาน
อร่อยค่ะหอยมันละลายไปในปาก
ใช่ครับหอยมันละลายในปากเลยครับ
เฮ้ย
อ๋อนี่ไงครีเอทีฟคิดบทให้นัตตี้ก็เป็น player ก็เล่นตามบทไป
ใช่ครับผม
อ๋อเหรอ เมนูต่อไปครับนี่คือปลากระพงเจ้าสัวสิ่งที่เห็นก็คือว่าเหมือนเอาปลาเนี่ยไปทอดก่อนแล้วก็มีกระเทียมโทนด้วยนะครับที่ดำๆอยู่อ๋อพริกไทยดำ
คุณผู้ช่วยคุณอยากกินนี่คุณผู้ช่วยคุณอยากกินปลานี่
ผมบอกก่อนนะในใบสมัครของเขาเขาเขียนและขีดเส้นใต้เป็นสีแดงสองเส้นบอกว่าหนูเป็นคนรีวิวอาหารเก่งมาก
ไม่ได้เขียนเลยพี่
เฮ้ยเขาเขาไฮไลท์ด้วยนะเขาเก่งมากเรื่องนี้ดูแล้วจำนำมาใช้ทุกคน ถ้ากินผ่าน step เคี้ยวได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูกันขนาดนี้เลยเหรอ
ร้อน เนื้อปลาฉ่ำอ่ะพริกไทยดำแน่น
อืม
ผมว่าเป็นคนที่ชอบกินปลาคนหนึ่งแหละไม่มีอะไรหรอก
อร่อยคุณภาพระดับจริงเหรอ
เมนูนี้มาต้องสั่งเลยโค้ชกระเทียมโทนมันมีความกรอบนะมันเหมือนกับเวลาคุณกินกระเทียมผสมกับต้นหอมอะเครื่องมันเข้มข้นไอไอไอใจเย็นไอชอบตรงหน้าไอแบบ จะถึงเราแล้วจะถึงเราแล้ว
คุณนึกว่าดีเจมือไม่ปล่อยเลย
เมนูเส้นหมี่ผัดผักกระเฉดจะเป็นเมนูที่ทุกท่านจะต้องสั่งนะคะเป็นเมนูที่ได้รับมิชลินเพลสสองปีซ้อนค่ะปี สองศูนย์หนึ่งเก้า กับ สองศูนย์สองศูนย์ ค่ะ
เอาแล้ว อืมกูควรจะตักผักกระเฉดมาด้วยสินะ อืมเปรี้ยวหวานพอดีแบบ
ใช่เอ๊ะเขาเหมือนเขาจะมีอะไรเปรี้ยวๆอยู่อย่างหนึ่งนี่คือความเปรี้ยวนี่คือมาจากอะไรครับ น้ำมะขามอืม
คือก่อนกินจะคิดในใจจืดแน่ๆจืดแน่ๆแต่พอกินมีรสมีชาติมากอร่อยเนาะแต่คุณก็ยังออกจากปลาไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ครับก็กินไปกันกันเองจริงๆของที่ผมชอบจริงๆคือนี่ครับ
เฮ้ยอยู่นะคุณเอาจานผมกล้วยไว้ตรงข้างคุณเลยเหรอโอ้ที่จะไปงานแต่งงานนี่มีตีกันนะ
เมนูต่อไปครับต้มยำกุ้ง
ที่เห็นอยู่กับตาเลยนะก็คือมันกุ้งลอยอยู่เนาะ
ที่นี่เหมือนจะมีมันกุ้งในทุกๆอย่างพี่โค้ด
รสชาติดีไม่เผ็ดไปกลมกล่อม
นี่คือต้มยำแบบต้มยำจีนรสชาติมันจะไม่ได้แบบปี๊ดแบบไทยอ่ะ
มีความเป็นน้ำพริกเผานวลนวลนวลหน่อย
รสทุกก็จะหวานน้องๆเป็นไงบ้าง
หนูลืมไปว่าหนูไม่กินเผ็ด
ทำไมไม่กินเผ็ดแต่กินไปอ่ะแล้วมันไม่บอกหนูไม่กินเผ็ดแต่ต้น
มาหนูลืมว่าหนูไม่กินเผ็ดหนูลืมไปเองอ่ะ
เป็นคนกินเผ็ดที่ลืมว่าตัวเองไม่กินเผ็ดแล้วเห็นต้มยำก็เลยกินเฮ้ยเรารับอะไรมาทำงาน
ต้องบอกว่าผมชอบ story ของอ้อยใจมากกันนะ
ยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
เขาเป็นคนยะลาชวนไปเที่ยวบ้านเขาพี่ไปนะพี่จะแบบมองยะลาแบบอีกแบบหนึ่งเลย
ผังเมืองสวยสุดในประเทศไทยอันดับแปดของโลก
ถูกต้องเฮ้ยที่จะเป็นวงกลมตรงกลางแล้วกระจาย
เป็นใยแมงมุมค่ะใช่ถนนสะอาดมากมีทะเลหมอกด้วยมันเป็นทะเลหมอกอายเวงต้องไปตอนตีห้าหกโมงเช้าแล้วทะเลหมอกจะสวยพอๆกับภาคเหนือเลย
แล้วเขาบอกว่าเป็นทะเลหมอกที่ไม่ได้มีเฉพาะหน้าหนาวมีกับทุกฤดู
ไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาวเหมือนกับเธอและฉันกับรักที่ผ่านมานั้นเจ็บช้ำในใจในการในที่เราบอกรักกันเฮ้ย
มีล่องแก่งด้วยพี่มีป่าฮาราบาลามีเขื่อนบางลางอยู่บนเขาด้วย
ทุกอย่างอยู่ใกล้กันปะ
ทุกอย่างอยู่ใกล้กันเพราะมันอยู่ในอำเภอเบตงหมดเลยมีบะหมี่เบตงมีวุ้นดำวุ้นดำเหมือนขึ้นชื่อที่สุด
วุ้นดำทำมาจากอะไรจ๊ะทำไมถึงดำ
อ่า
ชอบชอบ
แล้วก็มีสวนดอกไม้เมืองหนาวด้วยมีบ่อน้ำพุร้อนด้วยนี่
อ่ะถ้าสมมติมีแฟนรายการดูอยู่คุณอยู่ที่ยะลาอยู่ตอนนี้เชียร์เราเพิ่มหน่อยพิมพ์มาหน่อย
เม้นหน่อยเม้นหน่อย
มาหน่อยเออ
มีอีกไหมทีมาจากจังหวัดอะไร
กาญค่ะ
มาจากจังหวัดกาญ
แป๊บนึงนะอันนี้มิสแกรนด์หรือ
และเป็นจังหวัดที่แบบน่าออกเสียงเลยอย่าล่า
กาญจนบุรี อาการการมีอะไรบ้าง
หนูอยู่อำเภอสังขะค่ะมีสะพานไม้ที่เป็นสะพานไม้
ที่สะพานยาวๆ
ใช่ค่ะมีวัดจมน้ำค่ะเป็นเหมือนว่าวัดเก่าของวัดวังค่ะ
บ้านหนูก็มีวัดจมน้ำ
จังหวัดไหนที่มีวัดจมน้ำอีกบอกเราไหมนะครับ
บ้านพี่เราพาไปเจ็ดจมน้ำเหมือนกันนะฝนตกหนักๆอ่ะจมเลยนี่เป็นหนึ่งในเมนูที่ผมชอบเย็นตาโฟหม้อไฟอันนี้ดีอันนี้ดี
มีคนหนึ่งที่มีสายตากล้าวแกร่ง เขาออกตัวมาเลยว่าหนูต้องการกินเย็นตาโฟหม้อไฟมีความหลังฝังใจอะไรกับเย็นตาโฟหม้อไฟ
ไม่มีหนูแค่คนตะกะคนหนึ่ง
ผมชอบกินเย็นตาโฟร้านเหลาๆแบบนี้มากเลยมันจะไม่ใช่เย็นตาโฟแบบเหมือนเวลาเรากินร้านเย็นตาโฟอ่ะและที่ชอบมากคือผักบุ้งที่จุ่มน้ำมาเป็นเวลาหนึ่งแล้ว หวานมากสำหรับผมอาจจะหวานไปนิดนึง
เจว่าไงฮะ
กลมกล่อม
ติดหวานแหละเราอะ
พอดีเป๊ะ และอันนี้คือหัวปลาต้มเผือกหม้อไฟนะครับผม
มันอร่อยมากสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปให้ทุกคนคิดภาพตามกันพอกินเข้าไปเสร็จ หน้าเอาเส้นราเมงใส่ลงไป
ถูกต้องผมกินแต่ผมอย่างแรกเลยต้องเอาข้าวหรือเส้นใส่ลงไป
มันคือซุปทงคตสึราเมงแบบญี่ปุ่นเลย
แต่เป็นทุกๆทงคตสึที่เป็นมาจากมันหัวปลา
ถ้าอันนี้มีเส้นราเมงหนึบๆ
ข้าวต้มก็ได้แล้วข้าวก็ได้
แล้วมีไข่ออนเซ็นต้มซีอิ๊วนะ อร่อยคีย์คือน้ำซุปเลยนี่คือเซ็ตหกร้อยเก้าสิบนะครับซึ่งถ้าเกิดคุณมาประมาณนี้แหละยังมีอีกหลายเมนูที่เราไม่ได้สั่งเนื่องจากว่า กินไม่ไหวกินได้เท่านี้
ต่อไปอีกสี่เมนูเนี่ยจะมาจากเมนูของแปดร้อยเก้าสิบซึ่งจริงๆแปดร้อยเก้าสิบเขาไม่ได้มีแค่สี่เมนูนะเขามีเยอะกว่านั้นแต่ว่าอันเนี้ยเราเลือกมาแล้วสี่อัน
and action นี่คือเมนูตัวท็อปครับเอ็ดดี้เชิญ
อร่อยหมดเลย
คือถ้าเราสั่งเซตแปดเก้าศูนย์เราจะสั่งเมนูแบบนี้ได้คนละจาน
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเขาเปลี่ยนตาม season ตามอะไรไปนะเช็ครายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับเช็คที่ร้านเจ๊ง้อได้เลยแต่ผมจำได้ว่าปลานึ่งพวกนี้มันสี่ห้าร้อยแล้วนะจานนึงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วนี่คุ้มมากเลยนะปลานึ่งครับ
ปลานึ่ง น้ำอร่อยมากมันละมุนด้วยขิงเหล้าจีนน้ำมันงา
ปลานี่ยังไม่ต้องเคี้ยวเลยรู้เลยเพราะตักช้อนลงไปคือมันจะไม่ยุ่ยเนื้อปลาจะแบบสู้ช้อนอ่ะเด้งสู้ช้อนอ่ะ
อ่ะปูผัดผงกะหรี่ อืม
คือปูผงกะหรี่แบบจีนเนี่ยมันจะออกมันนำแล้วจะมีเผ็ดปลายๆหน่อยนึง
ซึ่งอันนี้ถ้าใครชอบพริกเหลืองน้ำมันคุณมาทางนี้เลยอันนี้อร่อยเหมือนกัน
ต่อด้วยปลาทอด
อันนี้จะตัวเล็กลงมานิดนึงถ้าเทียบกับปลาตัวนึ่งซีอิ๊วนะ อืม อืม
อืม
ความฟูดีมากความกรอบดีมากดีทำได้ดี
และนี่ก็คือ
ยำปูไข่ดองซึ่งเอาจริงๆอ่ะยำปูไข่ดองอ่ะขายกันก็ตัวละสามร้อย ห้าร้อยแล้ว
แล้วขนาดมันใหญ่นะขนาดตัวนี้มันใหญ่นะดูดีๆก่อน
อุ้ยดูไข่ตรงนี้มาดูไข่ตรงนี้
อุ้ย แล้วมันเป็นความรู้สึกเหมือนได้กินอูนินั่นแหละเนาะ
ย้ำอีกทีว่านี่คือตัวเมนูพรีเมียมนะมาต้องเลือกได้คนละหนึ่งจานซึ่งผมบอกเลยว่าคุ้มมากเพราะคุณเพิ่มประมาณแค่สองร้อยบาท
มันเหมือนแบบคุณได้มากินมิชลิน Buffet อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คำนี้เป็นคำที่ดีมาก
ขอโทษนะครับรบกวนสอบถามอะไรหน่อยได้ไหมฮะทำไมชื่อเจ๊ง้อครับร้าน
เจ๊ง้อเป็นชื่อของเจ้าของร้านค่ะ
แล้วตอนนี้มีกี่สาขาแล้วครับ
ประมาณสิบเอ็ดสาขาค่ะ
สิบเอ็ดสาขา
เมนูไหนขายดีสุดครับอยากรู้
ผักบุ้งฝอยค่ะแล้วก็เส้นหมี่ผัดผักกระเฉดเพราะว่าเป็นเจ้าแรกที่แม่ง้อเป็นคนทำค่ะ
Buffet นี่มีอย่างนี้ทุกวันไหมฮะ
มีทุกวันค่ะอาทิตย์ถึงเสาร์เลยแต่ว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะเปิดทั้งวันส่วนจันทร์ถึงศุกร์เราจะมีช่วงเบรกตอนกลางวันค่ะเริ่มต้นตอนเช้าตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองโมงครึ่งแล้วก็เปิดอีกทีห้าโมงถึงสี่ทุ่มครึ่ง
แล้ว Buffet นี่ได้ทุกสาขาเลยไหมครับ
มีสาขาที่สาขาสุขุมวิทซอยยี่สิบนี้นะคะแล้วก็สาขาที่กาญจนาภิเษกแล้วก็ที่สาขาบางนาค่ะ
โอเค
ใกล้บ้านคุณนี่ใกล้บ้านคุณนะดิ สรุปลองมากินดูแล้วกันนะครับอร่อยทุกจานอร่อยอยู่แล้วน้องเจ๊ง้อใกล้สาขาไหนก็ไปกินรายละเอียดเพิ่มเติมลองดูนะครับเพราะเมนูตัวพรีเมียมเปลี่ยนตลอดเวลา
ใครมีคอมเมนต์อะไรนะครับพิมพ์มาเลยแล้วก็ลากันไปก่อนนะฮะเพราะว่าอิ่มแล้ว ไปแล้วบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับ